ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะวันนี้เหล่าซือมี ลิงก์ของใบงานภาษาจีนนะคะที่เป็นลิงก์ออนไลน์ให้นักเรียนมาทดลองทำกันเราจะได้ไม่ต้องมานั่งจดเนาะอ่ะดูหน้าจอนะคะมันจะมีลิงก์หรือ คิว อาร์ code ที่เหล่าซือแปะไว้ให้เด็กๆสามารถสแกน คิว อาร์ code จากหน้าจอที่เหล่าซือวางไว้ให้ได้เลยหรือไม่อย่างนั้นในไลน์กลุ่มที่เราไว้ส่งงานนะคะเราจะปล่อยลิงก์ให้ในนั้นพอได้ลิงก์นี้เสร็จปุ๊บมันจะเป็น Live Worksheet เรากดเข้าไปได้เลยนะคะกดเข้าไปลองทำได้เลยพอกดเข้าไปในลิงก์แล้วหรือว่าสแกน คิว อาร์ code เข้าไปแล้วนะคะหน้าจอมันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมคะอ่ะพอมาถึงเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ลองกดเข้าไปเลยนะคะพิมพ์ชื่อ ตอนนี้คือชั้นใช่ไหมคะแล้วก็เลขที่ก็จะคือจะมีอยู่สามช่องมีชื่อชั้นเลขที่ชื่อใส่เป็นภาษาไทยได้เลยค่ะชั้นก็เป็นชั้นเรียนของเรานะคะป หกทับหนึ่งป หกทับสองและป หกทับสามแล้วเลขที่เราก็พิมพ์ลงไปเลยพอพิมพ์เสร็จปุ๊บ นะคะอ่านโจทย์นะคะว่าโจทย์ให้เราทำอะไรอย่างเช่นใบงานที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่มันก็จะมีอยู่สามล็อกใช่ไหมคะล็อกหนึ่งก็จะเป็นความหมายภาษาไทยให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่กับพินอินค่อยๆโยงใจเย็นๆจิ้มไปเลยค่ะจิ้มโยงไปเลยใจเย็นๆนะคะพอเสร็จปุ๊บข้างหลังสุดจะเป็นภาษาจีนก็ให้โยงจากรูปดาวไปหาภาษาจีนอีกทีนึง ข้อหนึ่งมันอาจจะไม่ตรงกันเป็นเส้นตรงก็ได้นักเรียนค่อยๆใจเย็นๆโยงไปทีละเส้นนะคะอ่านดูแล้วก็โยงไปหาความหมายโยงไปหาพินอินพินอินโยงไปหาตัวอักษรจีน พอครบทั้งแปดข้อแล้วนะคะนักเรียนก็กด finish ได้เลย finish สีฟ้าข้างล่างในใบงานเห็นไหมคะกด finish ไปเลยพอกด finish เสร็จปุ๊บก็คือกดส่งงานนั่นเองนะคะพอกดส่งงานไปแล้ว เด็กๆจะเจอวิธีการส่งก็คือนี่เลยให้กดที่ซองจดหมายนะคะพอกดส่งจดซองจดหมายในการส่งอีเมลก็จะเจอให้กรอกแป๊บนึง ช่องแรกก็คือ กดชื่อกรอกชื่อเลขที่ชื่อนามสกุลนะคะช่องแรกบนสุดชื่อนามสกุลช่องต่อไปจะเป็นชั้นของนักเรียนนะคะเราอยู่ชั้นอะไรก็ใส่ไป ช่องต่อไปนะคะ School Subject ก็คือเลขที่นั่นเองก็คือกรอกไป สุดท้ายโค้ดเห็นไหมคะโค้ดที่จะกดส่งอันนี้สำคัญเด็กๆจำไว้เลยว่าโค้ดถ้าเป็นภาษาจีนหนึ่งแล้วเวลาทำใบงานออนไลน์จะใช้โค้ดนี้เลยโค้ดเดียวนะคะโค้ดก็จะคือขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์ เลขศูนย์นะคะไม่ใช่ตัว O นะเลขศูนย์ตัว Z ตัว H ตัว A ตัว S และเลขสอง เสร็จปุ๊บตัว C นะคะแล้วก็ตัว Q ตัว N ตัว S ปิดท้ายด้วยเลขแปด ถ้าไม่ทันในไลน์แอดเดี๋ยวเราจะวางตรงหน้าโค้ดไว้ให้กลับเข้าไปย้อนดูได้นะคะในการจำโค้ดส่งงาน พอกดโค้ดเสร็จปุ๊บเพราะมันจะมีให้อ่าน enter your teacher email ไม่ต้องใส่อีเมลของ teacher ไม่ต้องใส่อีเมลของเหล่าซือนะคะ ให้ใส่โค้ดที่เหล่าซือพูดไปเมื่อกี้ได้เลย หรือตามหน้าจอเลยให้ใส่โค้ดนี้เลยนะคะแล้วจดไว้เลย เสร็จพอเสร็จปุ๊บ เสร็จสิ้นกระบวนการในการคีย์โค้ดเสร็จปุ๊บกด send เลยค่ะ ก็คือกดส่งนั่นเองนะคะ พอกดส่งปุ๊บเรียบร้อย ก็คือเด้งหน้ากลับก็คืออ่ะพอกดส่งปุ๊บเด็กๆไม่ต้องสนใจนะคะ ใบงานตัวนี้มันจะส่งอีเมลให้เหล่าซือเราซือจะมีชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนที่ส่งมา พร้อมกับคะแนนที่ตรวจไว้แล้วเรียบร้อย แต่ใครที่อยากเห็นคะแนนก่อนก็สามารถกดตรงดูคะแนนก่อนได้ที่จะส่งมาให้เหล่าซือนะคะ โอเคไหม เข้าใจไหมคะในการทำใบงานส่ง วิธีการจะมีประมาณนี้นะคะ 早上十点就开门了หรือมันจะเรียนทันไหม ได้แค่คำศัพท์ก็ยังดีมา พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ
เห็นค่ะ
เห็นจอไหม
เห็น
คิดว่าเป็นตัวอะไร คิดว่าเป็นตัวอะไร
ผู้หญิงไง
คิดว่าเป็นตัวอะไรตัวแดง แดงแดงสิลูกตัวแดงแดงสีแดง
เปิด
ภาษาจีน พินอิน พินอินเรียกว่าอะไร หยิบสมุดขึ้นมาแล้วเขียนลงไป หยิบสมุดขึ้นมาค่ะ หรือกระดาษใกล้ตัวแล้วเขียนพินอินของตัวนี้แล้วโชว์ในกล้องห้องไหนได้ก่อน สิบ คะแนน ตอนนี้เห็นบนจอไหมคะ ตัวสีแดงๆคือตัวอะไรให้ทาย เขียนพินอินลงมาในกระดาษแล้วโชว์ตรงกล้อง ห้องไหนโชว์ก่อน สิบ คะแนนให้คะแนนเป็นรายห้องเฉลยก็คือ เห็นไหม เห็นหน้าจอไหมคะ เปิดไมค์หน่อย เปิดไมค์แล้วอ่านคำศัพท์ตัวนี้พร้อมเหล่าซือหน่อย ใคร ใคร ใคร
ใคร
ใคร ไม่ได้ถามว่าใครนะ ออกเสียงว่าใคร
ใครอยู่ไหน
ไม่ใช่ใคร ไม่ต้องใครขนาดนั้นใคร ใคร
ใคร
เปิดกล้องค่ะ อ่ะ เด็กๆเห็นหน้าจอไหม ตัวนี้ตัวอะไร
กวน
เหมือนเดิมอย่าเพิ่งพูด เขียนลงในกระดาษแล้วชูหน้ากล้อง ห้องไหนชูมาก่อน สิบคะแนน
เปิดประตู
เปิดกล้องทิ้งไว้เลยแล้วเขียนพินอินมา เอาแค่พินอิน ตัวสีแดงๆบนหน้าจอคือตัวอะไร เขียนพินอินแล้วโชว์หน้ากล้อง ห้องสามมาแล้ว นิ่งๆลูก โชว์หน้ากล้องนิ่งๆ ตัวใหญ่ๆให้เหล่าซือเห็นชัดๆ โอเคนะคะ ดูซิถูกไหม ใครไม่ทันตัวนี้ออกเสียงว่ากวน
กวน
กวนเมื่อกี้ใครไปแล้วอันนี้กวนตรงข้ามกัน รู้ไหมคะ
ปิด
ปิดตุ้ยเลยกวนนะคะ กวนก็คือปิดนั่นเอง เมื่อกี้ใครอันนี้กวน ตอนตัวต่อไปดูนะคะ ตัวต่อไปดูนะ ขึ้นแล้วตัวต่อไป อ่ะเขียนไม่ยอมเปิดไมค์ก็เขียนเลย ตอนนี้ครับนับย้อนหลังให้ห้าวิ ใครเกินกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ ขึ้นแล้วเดา ห้า โอเคมาคำนี้อ่านว่า เหมือน
เหมือน
ใครคิดอยู่ใครคิดอยู่ถูกไหมเหมือนถูกไหมตัวนี้
ถูกค่ะ
ตัวแรกเมื่อกี้เราเจอไปคือใครใช่ไหมคะใครแปลว่าเปิด ตัวที่สองกวนกวนแปลว่า ปิด ตัวที่สามคือเหมือนเหมือนชื่อ什么意思เหมือน
ประตู ประตู ประตูเหรอคะ
ดูจากรูปเลยลูก
ประตู
เก่งมากนะโมบอกเราซื้อว่าประตูใช่แล้วเหมือนแปลว่าประตูค่ะเหมือนชื่อประตูสามอันแล้ว อ่ะ ให้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้พินอินอ่านว่าอะไร มีไหมคะมีใครเดาคำศัพท์ตัวนี้ได้บ้างเขียนเสร็จแล้วปุ๊บโชว์เลยเขียนเสร็จแล้วโชว์หน้าจอให้เราดูเลย ห้า สี่ สาม สองหนึ่งโอเค โอเคมาดูพินอินตัวนี้ค่ะไม่เป็นไรค่ะได้แล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราซื้อเช็คคะแนนให้คำนี้ออกเสียงว่าหวาน
หวาน
นะคะหวานก็คือเห็นไหมดูจากรูปก็คือไม่มีหมดเกลี้ยงเลยหวานหมดเลยไม่มีเลยนะคะ โอเคเนาะคำศัพท์ตัวนี้เนาะ
ว่างเปล่าว่างเปล่า
รูปมาแล้วนะคะพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเดาอย่างเดียวเลยตอนนี้มาจากความหมายจากรูปก่อนโอเคมาตัวจีนมาแล้ว รูปก็มาแล้ว ให้เวลาห้านาทีความเงียบๆมา ห้า สี่ สาม สองหนึ่งโอเคค่ะเจินป้างทีนี้มาดูว่าตัวแดงๆที่เราชูมาจะถูกไหมออกเสียงว่าโช ตัวอีเลโชก็คือ จากรูปอะไรคะจากอ้วนๆก็กลายเป็นผอมโชก็คือผอม แรกว่าไงตัวแรกมีตัวอะไรบ้างไหนช่วยกันทบทวนหน่อยตัวแรกมี
คาย
คายตุ้ยคายแปลว่าเปิดตีอ้อก็คือข้อสองคือ
วาน
กวานกวานปิด
วานปิด
อ่ะกวานปิดข้อสามคือ
เหมือน
เหมือนประตูเปิดไหมนะคะเหมือนประตูข้อสามข้อสี่
หวานเสร็จค่ะ
หวานอ่ะตุ้ยหวานหวานที่ซื่อหวาน อะไรอีก
โช
โช
คำว่าโชค่ะ
อ่ะโชโชก็คือของตัวนี้นะคะ ที่นักเรียนให้หา เอ้ยที่เหล่าซือให้เขียนพินอิน ใครถูกหมดให้ตัวละสิบคะแนน เขียนเขียนบนสมุดไว้เลย บวกบวกตัวละสิบมีอยู่ห้าตัวใครที่ส่งแล้วแคปเหล่าซือแคปไว้ด้วยนะ โอเคไหมคะอ่ะขออีกหนึ่งรอบวันนี้เราเล่นเกม เราเล่นเกมไปอะไรบ้างที่เหล่าซือให้หาพินอินตัวแรกคือ
ไข่
ไข่ด้วยไข่แปลว่าเปิดใช่ไหมคะ ตัวที่สอง
กวนปิด
วานวานวานก็คือปิดนั่นเองนะคะ ตัวที่สาม
เหมือน
เหมือนโอเค เหมือนคือประตูนะคะ ตัวที่สี่
หวาน
หวานหวานก็คือหมดเสร็จเรียงเลยหวานหวานเสร็จแล้วเสียหวานลงมาที่เหล่าซือชอบถามใช่ไหมคะ หวานคือหมดเสร็จสิ้น สุดท้ายชื่อโฮ
โช
โช
โชของค่ะ
โช
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะงั้นวันนี้ เดี๋ยวให้เวลาไปทบทวนใบงานอีกหนึ่งรอบ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้า โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะอ่ะหัวหน้าห้องสองบอกฉันหน่อยเร็ว
เร็วเร็วอยากกินมา
เสียเสีย
โอเคใจเจียนเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะใจเจียน ใจเจียน
คุณครูคะสวัสดีค่ะ
ใจเจียนห้องสี่ใจเจียน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะวันนี้เหล่าซือมีลิงก์ของใบงานภาษาจีนนะคะ ที่เป็นลิงก์ออนไลน์ให้นักเรียนมาทดลองทำกันเราจะได้ไม่ต้องมานั่งจดเนาะอ่ะดูหน้าจอนะคะ มันจะมีลิงก์หรือ คิว อาร์ code ที่เหล่าซือแปะไว้ให้เด็กๆสามารถสแกน คิว อาร์ code จากหน้าจอที่เหล่าซือวางไว้ให้ได้เลย หรือไม่อย่างนั้นในไลน์กลุ่มที่เราไว้ส่งงานนะคะ เราจะปล่อยลิงก์ให้ตรงนั้น พอได้ลิงก์นี้เสร็จปุ๊บมันจะเป็น Live Worksheet เรากดเข้าไปได้เลยนะคะ กดเข้าไปลองทำได้เลย พอกดเข้าไปในลิงก์แล้วหรือว่าสแกน คิว อาร์ code เข้าไปแล้วนะคะ หน้าจอมันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมคะอ่ะพอมาถึงเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ลองกดเข้าไปเลยนะคะ พิมพ์ชื่อปานี่คือชั้นใช่ไหมคะ แล้วก็เลขที่ก็จะคือจะมีอยู่สามช่องมีชื่อชั้นเลขที่ชื่อใส่เป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ ชั้นก็เป็นชั้นเรียนของเรานะคะป หกทับหนึ่งป หกทับสองและป หกทับสามแล้วเลขที่เราก็พิมพ์ลงไปเลย พอพิมพ์เสร็จปุ๊บ นะคะ อ่านโจทย์นะคะว่าโจทย์ให้เราทำอะไร อย่างเช่นใบงานที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ มันก็จะมีอยู่สามล็อกใช่ไหมคะล็อกหนึ่งก็จะเป็นความหมายภาษาไทย ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่กับพินอิน ค่อยๆโยงใจเย็นๆจิ้มไปเลยค่ะ จิ้มโยงไปเลยใจเย็นๆนะคะ พอเสร็จปุ๊บข้างหลังสุดจะเป็นภาษาจีน ก็ให้โยงจากรูปดาวไปหาภาษาจีนอีกทีนึง ข้อหนึ่งมันอาจจะไม่ตรงกันเป็นเส้นตรงก็ได้นักเรียนค่อยๆใจเย็นๆโยงไปทีละเส้นนะคะ อ่านดูแล้วก็โยงไปหาความหมายโยงไปหาพินอิน พินอินโยงไปหาตัวอักษรจีน พอครบทั้งแปดข้อแล้วนะคะนักเรียนก็กด finish ได้เลย finish สีฟ้าข้างล่างในใบงานเห็นไหมคะ กด finish ไปเลย พอกด finish เสร็จปุ๊บ ก็คือกดส่งงานนั่นเองนะคะ พอกดส่งงานไปแล้ว เด็กๆจะเจอวิธีการส่งก็คือนี่เลย ให้กดที่ซองจดหมายนะคะ พอกดส่งจดซองจดหมายในการส่งอีเมล ก็จะเจอให้กรอกแป๊บนึง ช่องแรกก็คือ อ่ากดชื่อกรอกชื่อเลขที่ ชื่อนามสกุลนะคะ ช่องแรกบนสุด ชื่อนามสกุล ช่องต่อไปจะเป็นชั้นของนักเรียนนะคะ เราอยู่ชั้นอะไรก็ใส่ไป ช่องต่อไปนะคะ School subject ก็คือเลขที่นั่นเองก็คือกรอกไป สุดท้ายโค้ดเห็นไหมคะ โค้ดที่จะกดส่งอันนี้สำคัญเด็กๆจำไว้เลยว่าโค้ดถ้าเป็นภาษาจีนหนึ่งแล้วเวลาทำใบงานออนไลน์จะใช้โค้ดนี้เลยโค้ดเดียวนะคะ โค้ดก็จะคือขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์เลขศูนย์นะคะ ไม่ใช่ตัว O นะ เลขศูนย์ตัว Z ตัว H ตัว A ตัว S และเลขสองเสร็จปุ๊บตัว C นะคะ แล้วก็ตัว Q ตัว N ตัว S ปิดท้ายด้วยเลขแปด ถ้าไม่ทันในไลน์แอดเดี๋ยวเราจะวางตรงหน้าโค้ดไว้ให้กลับเข้าไปย้อนดูได้นะคะ ในการจำโค้ดส่งงาน พอกดโค้ดเสร็จปุ๊บ เพราะมันจะมีให้อ่าน enter your teacher email ไม่ต้องใส่อีเมลของ teacher ไม่ต้องใส่อีเมลของเหล่าซือนะคะ ให้ใส่โค้ดที่เหล่าซือพูดไปเมื่อกี้ได้เลย หรือตามหน้าจอเลยให้ใส่โค้ดนี้เลยนะคะแล้วจดไว้เลย เสร็จพอเสร็จปุ๊บ เสร็จสิ้นกระบวนการในการคีย์โค้ดเสร็จปุ๊บกด send เลยค่ะ ก็คือกดส่งนั่นเองนะคะ พอกดส่งปุ๊บเรียบร้อย ก็คือเด้งหน้ากลับก็คืออ่ะพอกดส่งปุ๊บเด็กๆไม่ต้องสนใจนะคะ ใบงานตัวนี้มันจะส่งอีเมลให้เหล่าซือเราคือจะมีชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนที่ส่งมา พร้อมกับคะแนนที่ตรวจไว้แล้วเรียบร้อย แต่ใครที่อยากเห็นคะแนนก่อนก็สามารถกดตรงดูคะแนนก่อนได้ที่จะส่งมาให้เหล่าซือนะคะ โอเคไหม เข้าใจไหมคะในการทำใบงานส่ง วิธีการจะมีประมาณนี้นะคะ